Carsbrella โรงจอดรถอเนกประสงค์พับได้ ปกป้องรถของคุณอย่างสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองผู้รักรถและสะดวกในการใช้งาน ทำให้รถยนต์ รถจักรยานยนต์ และจักรยานที่คุณรักให้ใหม่เสมอและพร้อมใช้งาน Carsbrella โรงจอดรถอเนกประสงค์พับได้กับคุณสมบัติที่ดีที่คุณพอใจ 1. รักษาสภาพและช่วยยืดอายุของสีรถให้ดูใหม่อยู่เสมอจากสภาวะแสงแดด ฝน ฝุ่นละออง แมว ขี้นก สุนัข และสิ่งสกปรกจากยางไม้ที่ทำให้ผิวรถเป็นรอยเสียหาย 2. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับการสร้างโรงจอดรถ และช่วยปกป้องความสกปรกทำให้ไม่จำเป็นต้องล้างรถบ่อยๆ 3. แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวกและติดตั้งง่าย 4. ง่ายและสะดวกกว่าการใช้ผ้าคลุมรถ ทำให้ป้องกันการเกิดรอยขนแมวได้เป็นอย่างดี 5. ใช้เป็นเต็นท์ที่พักสำหรับปิกนิกในครอบครัว โรงจอดรถอเนกประสงค์พับได้ Carsbrella มีให้เลือกในการใช้งานถึง 4 รุ่น 1. จักรยานยนต์ขนาดเล็ก Carsbrella Scoot 2. จักรยานยนต์ขนาดใหญ่ Carsbrella Bike 3. รถยนต์ขนาดเล็ก Carsbrella Eco 4. รถยนต์ขนาดใหญ่ Carsbrella Grand นอกจากนี้ท่านสามารถเลือกออปชันที่ควบคุมการทำงานด้วยรีโมทคอนโทรล Carsbrella ยังมีทีมบริการหลังการขาย และมีอะไหล่เปลี่ยนเพื่อความสะดวกในการซ่อมบำรุง พร้อมรับประกันคุณภาพถึง 1 ปีเต็ม สนใจสินค้าโทรสั่งซื้อที่เบอร์ฮอตไลน์ 092-964-5442 094-626-4742 Carsbrella สัญลักษณ์แห่งการปกป้องรถของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ